สวัสดีครับ ผมธนพล ศรีเนตรนะครับ หรือว่าสจ.ชายนะครับ ซึ่งเป็นคนเกิดที่ตำบลประดังนะครับเป็นคนลูกที่ที่นั่นนะครับ ก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นแล้วเป็นนักการเป็นสจ.ไปแล้วหนึ่งสมัยนะครับ ก็อยากจะมาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ ได้รับความเดือดร้อนนะครับว่า 14 พฤษภานี้นะครับเรามาลาออกจากความจนกันสักทีนะครับ พอพี่น้องเดือดร้อนมาตั้ง8 ปีนะครับไม่มีอะไรที่ว่านโยบายที่เขาทำแล้ว สำเร็จและทำได้เลยที่เขาบอกมานะครับแต่เพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นทำจริงนะครับ นโยบายเพื่อไทยทำได้ทุกนโยบายนะครับอย่างเช่นว่าบัตร30 บาทที่เราได้ใช้ทุกวันนี้นะครับแล้วก็ประเภท ยาเสพติดนะครับยาเสพติดตอนนี้รู้สึกว่ามันจะ ราคาค่อนข้างจะเกลื่อนแล้วก็ถูกนะครับ ยุค เพื่อไทยนะครับยาเสพติด หายไปหมดนะครับลูกหลานเราได้ปลอดภัยนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งเรื่องราคายางนะครับอันนี้เน้นเลยครับราคายางเพื่อไทยมา ราคายางประชาชนอยู่ได้ อยู่ดีกินดีนะครับ